สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นการสอนออนไลน์นะครับผ่านทางโปรแกรม Skype นะครับ คนเรียนอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่หาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่นะครับถ้าคิดค่าเดินทางอะไรมาเราเรียนอย่างนี้มันสะดวกกว่าใช่ป่ะ นะครับ
ใช่ค่ะ
ถามหน่อยครับพอเรียนไปแล้วเนี่ยไอเดียในการหาสินค้าออนไลน์เป็นยังไงบ้างมันเปิดกว้างขึ้นไหม
กว้างขึ้นนะพี่เหมือนสินค้าบางตัวที่เราไม่เคยคิดว่าจะเอามาขายในออนไลน์ได้อะเขาก็เอามาขายกัน
ใช่ไหมมันเยอะขึ้นไหมทำให้เรามีไอเดียว่าหยิบไอ้นี่มาขายได้บ้างอะไรก็ได้ป่ะถูกป่ะ
เขามีไอเดียเพิ่มขึ้น
พอเราเริ่มหาสินค้าของเป็นการสำคัญเรื่องวันและเวลาเกี่ยวกับเรื่องการ ถูกที่ถูกเวลาสำคัญไหม ของดีคนไม่เห็นนะขายได้ป่ะ
อืมสำคัญนะพี่คือบางทีเราต้อง ค่อยๆดูแล้วก็ศึกษาด้วยอะค่ะ
ครับเอาหน้าลงมาแล้วหน้าลงมาแล้ว <laughs> จะไม่เห็นหน้าไม่ใช่เหรอต่อไป กลยุทธ์ต่อสู้กับคู่แข่งกลยุทธ์ต่อสู้กับคู่แข่งเป็นไง จัดจริงๆจัดยากไหม
พี่ไม่ยาก เยอะมองว่าใน eBay สามารถดูคู่แข่งได้ง่ายกว่าออนไลน์ไทยอีกอะค่ะ
ใช่ไหมนะครับ ต่อไปในส่วนของการทำรูปเร็วเป็นยังไงครับเราก็เป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้วเห็นวิธีการทำรูปเร็วแล้วเห็นประโยชน์ของมันไหม
เป็นประโยชน์นะคือเหมือนแปลว่าถ้าทำเป็นอะ สัก100 ลูก200 ลูกคือมันสามารถเสร็จเร็วแล้วงานเราก็ประหยัดเวลามากขึ้นได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะขึ้นนะคะ
ชีวิตเหลือใช่ไหม ชีวิตเหลือมากขึ้นนะครับ แคตตาล็อกเป็นยังไงครับแคตตาล็อกเมื่อกี้เราตัวสุดท้ายที่เราเรียนกันมา แคตตาล็อก
เราชอบนะ เราได้ไอเดียในการที่เอาไปทำสินค้าตัวเองด้วยคือเหมือนกับว่าเพิ่มโอกาสในการขายเยอะขึ้นจากที่เขาสั่งชิ้นเดียวก็ทำให้เขา สั่งหลายชิ้นเราก็จะได้ประหยัดค่าขนส่งด้วยอะค่ะ
ก็คือ save cost ต้นทุนกับต้นทุนลดกำไรเพิ่มถูกป่ะแล้วในส่วนของเรื่องหลายๆอย่างในของประโยชน์ของแคตตาล็อก เรื่องการยังไงครับเรื่องการเอาใจลูกค้าผลประโยชน์ในเรื่องการ feedback กลับมาของผู้ซื้อเป็นยังไงครับตรงเรื่องที่เมื่อกี้เราพูดมาว่าพอเห็นว่าไอ้3ข้อที่ทำไปเนี่ยเห็นว่ามีประโยชน์ลองพูดหน่อย อ้อยเดี๋ยวเสียงไม่มาเสียงไม่มา เสียงหายเสียงหาย ไม่ได้ยินครับ <laughs> ได้ยินแล้วได้ยินแล้วโอเค
พี่ได้ยินไหม โอเค เอาใจลูกค้าใช่ไหมคะสำคัญกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นขายจะทำให้ได้คะแนนดีแล้วก็ เพิ่มโอกาสในอนาคตที่เราจะได้ขายของแพงๆได้เยอะขึ้น
แล้วการเอาใจเมื่อกี้ที่พูดว่าที่พี่ที่พอพี่ทำเสร็จพี่เราพูดออกมาเองว่าเฮ้ยมันแบบคือเหมือนเรานึกถึงใจเราเป็นผู้ซื้ออะ เพราะฉะนั้นผู้ซื้อถ้าเกิดโดนกระทำแบบเนี้ยรู้สึกพอใจกับผู้ขายคนนี้ป่ะ
คือเราจะรู้สึกพอใจมันเป็นรายละเอียดเล็กๆที่เราใส่ใจให้เขาอะค่ะที่เป็นลูกค้าเรา
ใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนตีกลับมาเปอร์เซ็นต์ของคะแนนก็สำคัญคือง่ายๆขายของเท่ากันแต่ได้คะแนนไม่เท่ากันถูกปะ
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้จุดเน้นเอ้าถามหน่อยโอเคไหมครับคลาสนี้ทรหดกันหน่อยนึง 3-4 วันมาเป็นยังไงครับ ขำ
อะไรอะเขิน
<laughs> โอเคไหมครับคลาสนี้ 3-4 วันที่เราเรียนกันมา
โอเคนะได้ความรู้อะไรดีค่ะรู้สึกว่าการที่จ่ายเงินมาเรียนดีกว่าที่เราเนี่ยนั่งศึกษาเองหรือว่าไปซื้อหนังสือมาอ่านเพราะว่าบางทีบางประเด็นเราจะไม่ได้เหมือนกับให้คนที่เขาแบบมีความรู้เนี่ยพี่มาสอนเรา
อ่า โอเคก็นี่พูดเหมือนคลิปของคนที่แล้วที่เรียน skype เลยนะเนี่ย <laughs> พูดเหมือนกันเลยอารมณ์เหมือนกันเลยแต่เอาเป็นว่ามันคุ้มค่าไหมกับการไม่ต้องเดินทางมาสำหรับบางคนที่อยู่ไกล
เนี่ย พี่คุ้มค่านะเพราะว่าตาเคยคิดว่าตาจะไปเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ค่าใช้จ่ายแล้วเรื่องเวลาเราด้วยงานเราก็มีคือเราไม่สามารถจะไปได้อะค่ะ
ๆอือฮึ
เรียนแบบนี้ก็คือเราจ่ายเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าเราก็ได้อะไรที่ครบถ้วนกว่าแล้วก็ตัวต่อตัวด้วย
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ